เข็งให้จักตัวโอ้ถือตัวนึงพี่น้องปลาเข็งก็ได้ เบิ่งแม่ปลาเข็งอู้
มานบ่ครับพ่อครับ
ได้อย่าได้ลูกนี่เด้ดีได้เรามาปิ้งกิน
อุ้ยเอ้า
เทงนี่แหละ อันนี้ปลาตะเพียนเด้อพี่น้อง
ปลาพ่อน้อยเลี้ยงเองครับผม
ปลาเข็งคือละสุกแล้วล่ะครับพี่น้อง เข้าจนหลังเอ็นพี่น้องเอ้ยจนหลังกอง
เพราะว่า
ปูดองแท้เด้อพี่น้อง
<laughs> ปูดองของแท้ครับ
ดองแท้
ครับผม กินตำบักทั่วปูดอง ปลาแดกต้อนครับผม อันนี้ปลานวลจันทร์ครับพี่น้อง
แห
เนื้อก็จะมาเป็นตะหวานนะครับ
โคน โคนมันทำไมโคนแซ่บเด้อปลาหนุ่มกันอันนี้ปลาตะเพียนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อน้อยว่าเราเอามาว่านแหอยู่หนองนาโคกนี่แหละครับพี่น้อง หาได้พอได้ไปอยู่ไปกินครับ หนองสะนี่แหละครับ แต่ก็เรามีท่านได้อันนั้นอยู่ครับมีท่านได้ว่านตอนนี้เราเอาหัวอาหารว่านจักหน่อยก่อนว่านเยอะก่อน คือมันมากินเยอะแล้วอย่างละว่านแหครับพี่น้องนี่เตรียมแหไปแล้ว เดี๋ยวว่านเยอะก่อนเด้อ เก็บหญ้าเก็บขี้เหงื่อเบิดตองให้จักหน่อยก่อน ถ้ารุ่นเด้อครับพี่น้องบาทนี้ แต่ได้อยู่ได้กินเถอะละเงียบปิดมีแต่ตัวน้อยๆเฮามาครับพี่น้อง มีแต่ปลาน้อยๆได้อพี่น้องถ้าลุ้นนะครับ หวานละ โอ้ดำแหงป่านนี้ตัวนี้ ตำยุดๆบาทนึงแต่ว่าคือจัง คือมีตำอีกเนี่ยมันหลุดไปแล้วบ่พี่น้องปลาตัวน้อย ตัวนึงอยู่โอ้โหโหโห สองสามมีถือปลาเข็งให้จักตัวโอ้ถือตัวนึงพี่น้องปลาเข็งก็ได้ เด้พี่น้องผลงานได้อยู่เด้ครับ ปลาเข็งครับพี่น้อง เบิ่งแม่ปลาเข็งอู้ มันคือเป็นโคตรๆงอๆนะนี่เนาะพี่น้องปลาเข็งนะ อืม นี่ปลาตะเพียนครับพี่น้องนะ เราพอได้ปิ้งอยู่แล้วครับนี่ปลาโนนจันทร์ครับนี่ ล้างก่อน เอาเอาเอาหลุดเสียละเอาเอา เฮ้พี่น้องตัวปลาที่ใดก็ได้ มาแต่หน้าท่ามพุ่นละครับได้มาเกาะมานำนะ ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่ครับมันคือเป็นงูลงโค้งหน่อยนี่ฮะนะ ปลาเข็ง โคตรละงางอยู่ อันนี้เป็นปลาโนนจันทร์ครับพี่น้อง ปลาเข็งว่ามันได้สอง นี่เด้ครับตัวนึงตัวนี้ตัวตัวใหญ่เติบอยู่ได้ครับ ปลาเข็งมีแต่แม่งามๆอยู่ แต่ว่ามันเป็นลำตัวขดๆก็มีหัวมันเป็นน้ำเพลออันนี้ปลาตะเพียนครับพี่น้องนี่ ฮะเราพอได้ปิ้งกันนะครับกับปลาตะเพียนน้อยเนี่ย แล้วเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องบ้านนี้
มานบ่ครับพ่อครับ
ได้อย่าได้ลูกให้เด้ ไปว่านแหพี่น้อง พอดีได้เรามาปิ้งกิน
อุ้ยเอ้า
กินเท้งนี่แหละ
อันนี้ปลาปลายังนี่ครับพ่อครับ
ปลาโน่นจันตัวลุตัวนี้นะ
ปลาปลาที่มันลาบแซ่บตัวนี้ครับพ่อ
แมน กอยเสือมดส้มมดแดงกับคักเด้อพี่น้อง ปลาโน่นจันครับเหลืองไม่หุ้ยนี่ปลาตะเพียนครับพี่น้อง นี่ก็ปลาตะเพียน ไปว่านแหพอได้อยู่ได้กินเดี๋ยวปลาตะเพียนมาหมดกัน
โอ้ มื้อนี้เราสิก้อยปลาใส่หมดแดงบ่ครับ
โอ้มีได้ก้อยได้ลูกแล้วปิ้งกินกับตำโถ
พ่อครับ อ๋อครับพ่อครับ
ปิ้งกินกับตำโถแซ่บๆ เดี๋ยวปลาเข็งโซ่พี่น้องเบิ่งโอ้พี่น้องเคยเห็นว่าปลาเข็งเท่าจนหลังกอง
เฒ่า เฒ่าจนลังกอง ว่ามันเห็นแต่คนเหรอครับพ่อครับ ป๊าด
พี่น้อง นี่นะเท่าจนหลังกอง
อู้
ปลาเข็งเท่าครับพี่น้อง
อ๋อบ่แม่นมันไข่บ่ครับพ่อครับมันเลยหลังกองครับ
บักไง คืออยู่ได้เฮือแนวเลิน มันท้องเป็นสีต้นต้น
ครับ
เพราะว่ามันเท่าแล้วมันหลังก้องหลังคดหลังงอไปบ่สนมเท่า ปลาเข็งเท่าพี่น้อง
ครับ
ดูดับ ตัวบักใหญ่เลย
ปิ้งปลา
แล้วปิ้งครับพี่น้องมันได้กินกับตำโถแซ่บๆเพื่อเนาะแล้วเป็นกุ๊กตำโถเฮ้อป้าแม็กบ่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แม็กตำกับบักถั่วก็ได้ครับพ่อครับ
เนาะ เอาเอสโคป่าปิ้งก่อนพี่น้องเลย
ช่วงนี้แม่ปางบ่ค่อยสำบายครับผมครับ
เฮ้
สวัสดีค่ะ
<laughs>
บ่ค่อยมีเสียงปานใดเด้อพี่น้อง
แม่แม่ปางเสียงบ่ค่อยมีครับผมแม่ปางเป็นหวัดครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาวมักเล่นมุมนี้มากๆเลยครับผม มุมหน้าบ้านตาน้อยครับ
เออเรียกยายก๊อกก๊อกก๊อก
ทำอะไรอยู่น้อ
หนูขอเรียกยายแล้ว
น้องมะลิทำอะไรอยู่น้อ
พี่ปางไม่สบายน้องรีบไปขอเรียก
แม่ทรายมัดผมจุกให้น้องมะลิหนะครับอ๋ออ๋ออ่ะอ่ะสวัสดีกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ใช้ยางมัดผมลูก <laughs> มีความสุขมันจะอยู่กับขี้ดินขี้หินบางเนี่ยขุดขี้ดินจนเป็นบวก จ้ะ น้องนี่จ้าเอ๋ทำไงจ้าเอ๋ จ้าเอ๋สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดี
<laughs> กินข้าวเองเลยลูก มะลิขาสวัสดีคุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ มะลิขา มะลิเอ้ย <laughs> ค่ะดี
เอา หยุดหยุดหยุดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
<laughs>
หิวหิวค่ะค่ะค่ะแม่ลูก
แม่ใส่ให้ลูก ขอบคุณค่ะอีกจักรอบนะครับ
ขอบคุณค่ะสวยๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
หิวแล้วหิวแล้วอ่ะกินมะเขือเทศก่อนเลยคำแรก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันมีคุณค่า
<laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ
อร่อยไหมคะเยี่ยมไหม เยี่ยมไหมอ่าโอเคเยี่ยม
ก็ภูมิใจครับผมสอนลูกขอบขอบคุณได้ครับ <laughs> แม่ไส้นี่เก่งขนาดเลย อ้ามโอ้ยสาวผมจุกของอีพ่อแม่อุ
เยี่ยมไหมคะ
้ย
เยี่ยมไหมกดไลค์ให้แม่หน่อยกดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยค่ะกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
อุ้ยโดด
เออกดไลค์ค่ะ
อีพ่อไปปิ้งปลากับตาหน่อยก่อนเด้อค่ะ อ้ำ
ไม่นาดีกินข้าวกับคั่วไข่
นี่จักมันเบิ่งคักเนาะมะลิ <laughs>
ปลาเข็งเอาขึ้นเตาก่อนแล้วเด้อครับพี่น้องวันนี้เราเอาปลาขาวขึ้นครับ
ปาน ปาดหมานตัวนี้ครับพ่อครับ
โอ้ยเกลือจักหน่อยก่อน ไปการอยู่เด้
พ่อพ่อว่านจักจักบาทนี่ครับ
บาทเดียวลูกเอาบาทเดียวแล้วก็มาเลย
ปลา
เอาพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องปลาหนองหน้าภูโคกครับพี่น้อง ข้างนี้แหละที่โหยเสือเตานี่ละ
ปลานี่มันก็สิก้างหลายแต่ว่าก้างมันบ่ได้แข็งเด้เนาะครับพ่อ
ก็แข็งอยู่ลูกเอากะค่อยกินระวังเนาะ
อืม ครับ
อันนี้ปลาตะเพียนเด้อพี่น้อง เกลือเกลือไปนำ กินแซ่บๆหอมๆกินกับตำทู่ครับพี่น้องมื้อนี้
ปลาพ่อน้อยเลี้ยงเองครับผม
ต้องเลยพอดีพอดีพอดีเหิมงาม ขาดเอาปลาเสือเตาอยู่ พอดีงามๆแล้วปิ้งปลาเค็งสองตัวแล้วก็ปลาตะเพียนอีกครับย่างสุ่มน้อยมีทันได้ปิ้งครับพี่น้อง ระหว่างปิ้งปลานี่ก็มี พี่น้องเพิ่นมาเอ็ดแก้วบองเฮ้อครับนี่ น้องแสงเพิ่น พี่น้องผู้เลิศสนใจจะได้แก้วบองปลาร้าบองไปจ้ำแซ่บๆก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง กำลังเอ็ดกำลังผลิตพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ แก้วบองพ่อน้อยซอยเดิมครับ เอ็ด แบบอันสดๆครับพี่น้องเบิ่งอย่างนี้แหละครับทุกขั้นตอนครับเครื่องหอมเครื่องเปลือกกับฝานไว้เรียบร้อยเบิดครับ บดไว้เรียบร้อยตำไว้เรียบร้อยครับวันนี้เอามาโคมาเคี่ยวแบบนี้แหละครับชอบแล้วได้อยู่ได้กินครับ พี่น้องคิดว่าเราเอาไปจำเบิ่งแซ่บๆหอมๆกันพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวพลิกฝาก่อนเด้อมันนี่รักมาอีก เออแค่นี้พอดีเลย คันคิดมีทันร้อยไม่ได้พี่น้องเลย ไปการอยู่บ้าน
ซ้าย
ใหญ่เนย เราได้หนังสือเป็นยังไง
ข้าว
ปลาเข็งคือละสุกแล้วล่ะครับพี่น้อง เข้าจนลังเอ็นพี่น้องเอ้ยจนลังกอง ตัวนี้ก็สุก
โอ้หอมครับ
ปลาเข็ง น่ากินบ่พี่น้องมาแซ่บๆเดียวเด้อครับ อันนี้ก็ละขยับปลาตะเพียนน้อยตรงนี้เข้าไป
อันนี้จักเปอร์เซ็นต์เหรอครับพ่อครับ
ปลาขาวก็คือแล้วดิเก้าสิบแล้วละ
ให้แม่ตำบักทั่วได้บ่ครับพ่อครับ
ตำเลยลูกพอดีพันเดียวเลยตำมาโทเลย
ก็
สามต้นไหนเก็บมา
ตำบักทั่ว
ต้นนึงหน่วยยาว
ฝีมือแม่ปางครับผม
ถ้ากะต้นนึงหน่วยกลมใหญ่
มื้อนี้บ่ฝีมือน้องไอดินดอก
ครับผม
แซ่บกว่าหมู ถ้าจะเริ่มฝึกมา
พอน้อยเราบ่เห็นดอก
ต้นนี้แซ่บ
น้ำตาลขาดบ่ได้ครับกันกระแทกครับ
งานตำถั่วต้องใส่น้ำตาล กระเทียมหัวใหญ่เอามาแล้ว
อะไรผม
แก แก
แม่น
ไว้เคยกินเจ้าเค้ก
บัก บักเขือเทศน้องมะลิครับผม
ค่อยมีกินได้
<laughs> ยืมหน่อยเด้อมะลิเอ้ย
อันนี้มันแซ่บ
น้องมะลิมักคักขนาดเลยครับกินกินบักเขือครับ
เออเนี่ยเขาจำจำดอง
กินได้หมด
แห้งแซ่บ มองมัน
ถ้าซื้ออันที่แม่พัก
ดูทะเลบ่
พ่อน้อยได้บักกอกมาใหม่ละ
บักกอกต้นไหนนี่ครับแม่ครับ
มาทามเฮาลูกนะ
อืม บักกอกหน้าถ้ำอยู่ข้างไอ้น้องสองห้องครับผม
แม่น
มาก็ผู้ใหญ่สำตัวลูกกับของลุงแก้ว
ครับ
ผสมผสานกัน
อันนี้คือน้ำปลาน้อยเลยละ
ใส่น้ำกระเทียมดองนะบ่แม่
คือน้ำกระเทียมดองได้เห็นอาปางนี้
แข็งเดี๋ยวเทียนกับเขา
กับน้ำกระเทียมดอง
กระเทียมดองนิดหน่อย
นึง
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิม
ถุงละห้าบาท
คุณยายม่วนมาแล้วต้องใส่ตอนปลาแดก
เออเสื้อได้ใหญ่
ช่วงนี้ยายสำริดบ่บ่อยู่ครับผมเป็น
เปลี่ยนเส้นทางอยู่
<laughs> ครับ
ถ้าเปลี่ยนเส้นทางอยู่
ปกติเห็นตอนปลาแดกนี่คิดพ้อแต่สร้างสำริดครับผม
มาเด้อชำดิดเอ้ย
คิดพ้อแต่ยายสำริดครับ นี่ครับปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมครับ
ใส่รถอ้างหันละ
กระปุกละหนึ่งร้อยห้าบาทครับผม
กินไปเอิ้นพระอินทร์ไม่กินข้าวเที่ยงเด้อ
อันนี้ปูดองแม่ปางเฮ็ดไว้ตั้งแต่โดนแล้วครับผม
เอ้ยมาเด้อทุกคน
แน่ ถ้าเว้าลาด
ไข่โลด
นี่มันละไปนี่เนี่ยอันนี้ตกลง
ปูดองหลายๆเลยเนาะครับแม่ครับ
แม่นมื้อนี้เที่ยงทีมงาน
มื้อนี้ไอ้ม่วนก็มานะโอก็มาครับผม
นะ
อืม
อยู่ได้ร้านไทยตรงเดี๋ยวว่าวันนี้น่าศึกษา
อันนี้เป็นปูดองจากอีสานบ้านน้อยครับ
ปูดองแท้เด้อพี่น้อง
เพราะว่า <laughs> ปูดองของแท้ครับ
ดองแท้
เบิ่งโลดครับผม
มัน อืม
โอ้ย
จักหน่อยแล้วก็คนมาให้อีกซั่นตั่ว
ปวดนะ
มันสิหมด
ปวดนะโอ้โหมันถูกโตครับ ยั่วเลยครับผม
อืม
มาเด้อครับ กินตำบักทั่วปูดอง ปลาแดกต้อนครับผม
สุกเลยเด้อพี่น้องไอ้บาทนี่
อันนี้ปลานวลจันทร์ครับพี่น้อง
แม่นมัน
อุ้ย เนื้อก็จะมาเป็นตะหวานนะครับ
โคน โคนมันเละทำไมโคนแซ่บเด้อปลาลงกันอันนี้ปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง
ห่อนไปทางเลย ไหว
กินอย่างนั้นละเป็นก่อน
นี่นี่ครับ เห็นขายน้ำบกสน้ำมันน้ำมันแบบร้านค้าครับผม
รุ่นนี้บ่
เมียนครับพอครับ
รุ่นพอดี
รุ่นพอดียำกลางครับ
พอดีหอม พอดีเนื้อหอม
ครับ
มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่มากินปิ้งปลากับตำโทษแซ่บๆเดี๋ยวโอ้เราได้ซิมปลาเข็งนี่แล้วก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม ไป
พูดอะ ไข่บ่เนาะละรุ่นก่อนห้าได้ไข่กันแล้วได้ บิไว้ให้หลานน้อยให้มาลิซิมจะได้คือว่า โอ้ยมีแม่นๆอยู่บ่ลูก เพราะมันแม่นอยู่ได้หั่นน่ะโอ้ยได้การเลยบาทเนี่ยโอ้
อุ้ยไข่ครับผม
เดี๋ยวได้จักเสื้อจานไว้ให้หลานน้อยก่อนเนาะ ไข่ปลาเข็งหอมๆนี่
อืม
ผู้ใหญ่กินเนื้อมันก็ได้แล้วเนาะ
ครับผมครับ
ไข่อ่อนตัวนี้แม่ลูก มีท่านไข่ใหญ่ก็ได้เนาะไข่อ่อนๆพี่น้องเอาไว้ทาหลานก่อน
น้องมะลิกินไข่ปลาเข็ง
นะบานเอามัง หลอกโพ้นมันนี่ละ ว้ามันมีคือเนื้อมันตัวนี้ เนื้อปลาเข็ง กับตำโถแซ่บๆ ปลาเข็งเข้าจนหลังกองพี่น้อย
รวมรวมเลย
หอมพี่น้อง
ตำบักทั่วแม่ปางกับผมตำแบบว่าได้ซิมครับ
เป๊ะอยู่แล้ว
<laughs>
กำพอดีอยู่บ่
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บขนาด
ตำทั่วกำพอดี
มาเด้อครับ
ตำทั่วพวกไหนว่าแซ่บคักขนาดครับ
ให้ปลาก่อนก็ได้
นี่ครับมื้อนี้มีนาโอมากินข้าวน้ำพร้อมครับผม
ย่าบ่กินบ่
นาโอจากบ้านตองท่องครับ
ย่าเสียงดีได้ไหม
อันนี้เป็นข้าวปุ้นครับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกระถินหน่อยครับผมโอ้มื้อนี้น่ากินหลายอย่างครับ ไอ้ยินเราจะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย่ากับบ่กินน้ำกันบ่
ไอ้ยินเราจะค่ำนะครับผมเอาเอาหมกปลานวลจันทร์กันเลยครับ หมกได้ก็ได้ตามที่ของอยาก
เอาปลาเค็งแล้วกันครับ
กลางหน่อยครับ
ก้างหน่อย ปิ้งปลาเข็งพ่อใหญ่หน่อยครับ กับตำมักทัวยายป่าง เข้ากันปัน
คนกินไม่ได้ตำบ่คนตำเลย
ปีปันคุยครับมาเด้อ แซ่บครับ กันนะตัวน้อยๆหอมๆนี่ก็ นี่มันธรรมดาเด้อพี่น้อง
ต้องต้องไปหยองกิน
เนื้อปลาตะเพียนน้อย
มากับหนูผู้ใหญ่ก็บอกของว่า
มืออื่นยังเข้ามานอนเฝ้ายอด
นี่ละ
ยกเล็กไปเลย
อย่างเดียว
บรรยากาศกินข้าวเที่ยงครับผม
พูดล้าน
เออหนูกุลา
มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดแจ่วบองครับ
แมวเลย
ไปทำ
ตีตุลา
โอ้เพิ่นมีได้ไปโอ้เพิ่มมืออื่น
จอย แมงซอย
ทางนี้ครับ ไข่ม่วนกับ เดี๋ยวน้ำร้านครับผม
สวัสดีครับ
เราอยากเรียนขี้ดินซ้ายเด็กหน่อยอ๋อสวัส
สวัสดีครับ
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 ดิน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 สวัสดีครับ อย่าไปอม
อ๋ออันนี้
มักใส่
น้ำยาตีนไก่ครับผม
น่ากินมากเลย
ใส่แก้วบองได้แล้วนะโอ้
อ๋อมันกะสิหอมพอดีเนาะ
ไข่พ่อไปซิกป่ะ
ซิกเด้อ
เราขึ้นมีแล้วกันทะละ
ทำไง
เส้นข้าวปุ้นเป็นแต่แสบเนาะเส้นน้อยๆร้อนๆ
เหนียวดี
อืมสวัสดีครับพี่น้อง
จำโพนบ่ครับ
จำใส่ปลาหนวลจันทร์ผมเด้อพี่น้องเลย เสิร์ฟกับตำโถจังหน่อย
ครับ
น้ำตาล น้ำตาลบ่
คมบ่ครับพ่อครับ
ผมพอดีแซ่บผมมันหวาน อันนี้แม่งแม่งซอดลุงซิด
ซ้อนลูกศิษย์
อ๋อ
ถ้าแม่งปั้นออกมาสุกกิน
พ่อเราไปไต่บ่ครับแม่ครับ
แม่นขนาด
มาพ่อผู้ใหญ่เข้ามานั่ง
กินข้าวพร้อมกันหลายๆคนเลย
มีขอบคุณพร้อมตัวนี้นะ
เร็วเนี่ยเขาการจะท่ายนี่
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมันปิ้งปลากับตำโอ้ ทั้งขอบคุณนะครับพี่น้องมีพี่น้องมากินข้าวนำหลายผู้หลายคน
แล้วบ้านชวนไปกินเขาแล้วว่าโอ้ยบ่ไปกินดอก
แซ่บครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ไปกินหันกันแล้ว
วันนี้เลย
สวัสดีครับคุณยายเข้ามาสวัสดีคุณได้ ขายบอส